สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ พบกับเล็กนะคะในเมนูของยำเนื้อวัวค่ะ เป็นอาหารทานเล่นนะคะ หรือว่ากับแกล้มที่ทำได้ง่ายๆค่ะ ไปชมส่วนผสมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะจะมีน้ำเปล่าค่ะ เนื้อวัวนะคะ ตามด้วยคื่นช่าย ต้นหอม มะเขือเทศ หัวหอมใหญ่ครึ่งลูกค่ะ พริกขี้หนูแดงสับละเอียด กระเทียมสับละเอียด เครื่องปรุงนะคะ เราจะมีน้ำปลา น้ำมะนาว และน้ำตาลทรายค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องนำคื่นช่ายและต้นหอมนะคะ มาหั่นท่อนค่ะ ใช้ความยาวนะคะ ประมาณ สอง นิ้วค่ะ โอเค ส่วนที่ติดรากแบบนี้นะคะ ก็ไม่เอานะคะ อันนี้ก็แยกไว้ จากนั้นค่ะ คุณผู้ชมซอยหอมหัวใหญ่นะคะ ตามยาวค่ะ และตามด้วยมะเขือเทศนะคะ สำหรับมะเขือเทศนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องบั้งนะคะ เอาขั้วด้านบนออกด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็หั่นเป็นเสี้ยวแบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราได้ผักพร้อมแล้วนะคะ จากนั้นคุณผู้ชมก็จะต้องนำเนื้อวัวมาหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ สำหรับเนื้อวัวนะคะ คุณผู้ชมจะเลือกใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องไม่ติดมันนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะเหนียวแน่ๆค่ะ วันนี้เล็กใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกนะคะ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นบางนะคะ ตามลายขวางนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าลายเนื้อนะคะ อยู่ด้านนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหั่นขวางนะคะ เวลาที่ปรุงเสร็จแล้วเนื้อจะได้ไม่เหนียวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ค่อนข้างสะดวกทีเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีเนื้อวัวแบบสไลด์ให้เราแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องมาทำในขั้นตอนนี้นะคะ ซื้อแบบสไลด์มาเสร็จสรรพแล้วก็จะปรุงได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมจนครบถ้วนแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นำหม้อนะคะ ขึ้นมาตั้งไฟให้ร้อนจากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ จากนั้นคุณผู้ชมก็เติมเนื้อวัวที่เราหั่นไว้บางๆแล้วนะคะ ลงไป ตอนนี้เราแค่ต้องการ คนนะคะ หรือว่าเรียกว่ารวนนะคะ ให้เนื้อวัวเนี่ยพอสุกค่ะ พอเนื้อวัวเริ่มสุกนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมปิดแก๊สได้เลยนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะคายน้ำออกมาพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรินน้ำออกด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดเราไม่รินน้ำออกเนี่ย แทนที่จะได้ยำเนื้อวัวอาจจะได้เป็นต้มยำแทนนะคะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างเยอะทีเดียวตอนนี้ คุณผู้ชมก็ปรุงรสได้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำมะนาวค่ะ กระเทียมสับละเอียดนะคะ และพริกขี้หนูแดงสับละเอียดค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ในการรวนเนื้อวัวนะคะ จะใช้เวลารวนไม่นานนะคะ แค่พอสุกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เวลานานเกินไปเนี่ย เนื้อวัวจะเหนียวได้นะคะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้ก็แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเติมหอมใหญ่นะคะ และตามด้วยมะเขือเทศค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเบามือนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือเทศกับหอมใหญ่ของเราจะช้ำได้นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เติมต้นหอมแล้วก็คื่นช่ายค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับยำเนื้อวัวนะคะ วันนี้เล็กตกแต่งจานนะคะ ใช้เป็นพริกตุ้มนะคะ หรือว่าพริกหวานนะคะ คุณผู้ชมก็หั่นแว่นนะคะ จะทำให้อาหารจานนี้ดูน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ วิธีการทำนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมอัตราส่วนนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ โอเค ตอนนี้น่ารับประทานแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับยำเนื้อวัวนะคะ อีกหนึ่งเมนูง่ายดายจากพวกเรา FoodTravel ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ